โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมจะซ่อมครับอ่าวิธีซ่อมกาบแตกครับตรงนี้นะครับกาบมันแตกตรงนี้นะครับ นะครับผมใช้สำลีแล้วก็กาวร้อนครับสำลีนะครับท่านชุบน้ำให้แบบ หมาดนิดๆแบบนี้นะครับพอปั้นขึ้นรูปได้แบบนี้ครับแล้วก็ปาดเข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นรูปได้ง่ายนะครับถ้าแบบนี้นะครับมันจะขึ้นรูปยากนะครับก็จุ่มน้ำนิดนึงนะครับ นี่ครับ ซ่อมกาบมันมันหลุดนะครับนี่ ตอนนี้มันก็แตกครับผมซ่อมเองนะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับก็ ขึ้นรูปได้ง่ายนะครับ นี่แบบนี้ครับแล้วก็จุ่มน้ำนิดนึงครับ นี่ครับ มันขึ้นรูปได้ง่ายนะครับ ปั้นให้พอเป็น นะครับเป็น แบบ นี้ก็ได้ครับปั้น นี่ครับก็รอให้มันแห้งนิดนึงครับแล้วค่อยใช้กาวร้อนนะครับ ละเลงลงไปนะครับ นี่ครับมันจะปั้นขึ้นง่ายครับ หลังจากนั้นก็รอให้มันแห้งนิดนึงครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับบีบลงไปนะครับเพื่อให้มันยึดติดกับตัว เฟรมตรงนี้นึงครับนี่ นะครับเพื่อให้มันแข็งแรงครับ นี่ครับก็ทิ้งให้มันแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา บีบด้วยกาวร้อนนะครับ ก็กาวร้อนธรรมดานี่ครับไม่มีอะไรมากครับกาวร้อนธรรมดา นะครับ โอเคเดี๋ยวรอมันแห้งก่อนนะครับ ให้เราบีบน้ำนิดนึงให้มันออกเร็วๆนะ โอเคนะ โอเคครับหลังจากแห้งนะครับก็ทำการใช้กาวร้อนนะครับ ก็เปิดฝานะครับ ปาดประมาณตรงนี้ครับ ใช้คัตเตอร์ครับ ปิดแหลมๆนี้ ระวังไม่บาดมือโอเคนะครับก็ ทำการบีบลงไปเลยครับ มันจะทำการปฏิกิริยาครับ ที่มีน้ำนิดนึงนะครับทำให้เกิดอาการเขาเรียกว่า ให้มันแข็งนะครับ กาวร้อนนี่ผมซื้อมา ยี่สิบบาทครับ ก็ฉีดเข้าไปนะ เนี่ยจะมีควันขึ้นมาครับ โอเคครับตอนนี้เรียบร้อยครับ ก็รอมันแห้งครับวิธีการเก็บรักษากาวร้อนให้ได้ใช้อยู่นานก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับ ก็คุณก็คุมแบบนี้ไว้นะครับนี่อย่างนี้ไว้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ เหลือไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ปิดอย่างนี้ครับ ทีนี้ก็ใช้กาวร้อนได้อีกหลายนานนะครับวิธีการเก็บรักษาครับใช้กาวร้อนได้นานนะครับไม่แห้งนะครับ โอเคก็รอแห้งเดี๋ยวผมทำการ ใส่ประกอบนี้ลงไปนะครับ โอเคครับก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีก็มันก็เริ่มแห้งแล้วนะครับผมทำการประกอบ กาบนี้ลงไปครับ นี่ครับ ก็ใส่ไว้รูเดิมเดิมนี่แหละครับนะ นี่นะครับเป็นที่เราซ่อมนะครับมันจะแข็งๆหน่อยครับก็ พยายามใช้ หัวน็อตแหลมๆนี่เจาะนะครับ ก็จะใช้ได้อีกยาวนานนะครับ พยายามดูให้อยู่ตรงกลางนะครับผม สุดท้ายก็ต้องทำการกดนะครับ ลงไปนิดนึงครับ เมื่อสำลีเจอเจอกาวร้อนมันก็จะแข็งตัวนะครับ กลายเป็น แผ่นชิ้นงานได้เลยนะครับ ผมไม่ตรงแล้ว ไม่เป็นไรครับ เอาให้มันอยู่นะครับ โอเค ก็ถูกปิดแบบนี้ครับ ก็ไม่เสมอ นะครับ ไม่เรียบนะครับ ก็ ถือว่าดีกว่า เราโป๊ะเปิดไว้นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ก็แน่นหนานะครับเห็นไหมครับ แข็งแรงนะครับ นี่ก็กาบมันเก่าแล้วนะครับ ก็ทำตามสภาพนะครับ นี่ครับ ก็ลองไปนำไปใช้ดูนะครับ สำลีแล้วก็กาวร้อนนะครับผม แข็งแรงมากครับนี่ นะครับ โอเค จบนะครับ จบ นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ ถ้า ดีก็กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ